ชิ้นต่อไปนี่คือแบบโคตรเท่ มันคือ Hardsuit นั่นเอง Hardsuit เนี่ยเป็นชุดที่ผมโคตรชอบดีไซน์ของมัน ดีไซน์มันคล้ายๆแบบกอริลลา Predator แบบโคตรเท่นะครับ แล้วก็จะมีสายเคเบิลระโยงระยางไปหมดมือใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆนะครับ นี่ก็คือ Hardsuit นั่นเอง ชุดนี้นะครับจะให้ความสามารถคล้ายๆกับ basic suit นะครับ แต่จะแข็งแกร่งกว่ามากๆ แล้วก็ทนทานกว่ามากๆนั่นเอง มากๆนี่เท่าไหร่ มากๆนี่คือหลายเท่าเลยครับ ไม่ใช่แค่เท่าเดียวแต่ใช้คำว่าหลายเท่า คือมันแข็งแกร่งโคตรๆครับไอชุดนี้ คือชุดนี้นะครับสามารถเอ็กซเรย์ได้ในตัว คือเอ็กซเรย์ผ่านหมวกที่ใส่ได้เลยนะครับ สามารถยิงลำแสงออกจากมือได้ไม่มี delay ซึ่งแม่งมีมีดคมๆเหมือนกันสื่อซอสอะอยู่ตรงข้อศอกเว้ยยาวๆ สามารถใช้ฟันได้เหมือนกัน แล้วแม่งโคตรเท่เลยครับ ชุดนี้นะครับมันจะไม่เหมือน basic suit ตรงที่ว่าชุดนี้จะปกคลุมไปทั้งตัวนะครับไม่เหลือหัวแล้ว หัวก็จะมีหมวกอะไรมาให้ใช้ด้วยนะครับ ทั้งนี้นะครับชุดนี้สามารถเลือกใส่เฉพาะชุดได้ เช่น ถ้าผมเนี่ยไม่ถนัดไอ้มือใหญ่ๆเอาไว้ยิงเลเซอร์กับไอ้ดาบตรงข้อศอก ก็สามารถถอดแขนและใช้แค่ดาบธรรมดาได้ แต่ชุดส่วนหัวกับส่วนตัวเนี่ยยังเป็น Hardsuit เพื่อเอาความสามารถทางร่างกายได้ แต่มาใช้อาวุธธรรมดาเช่นปืนธรรมดา เช่น Z gun หรือว่าใช้ดาบคาตานะได้ครับ หรือว่าช่วงหลังเนี่ยก็จะมีคนที่ใส่เฉพาะแขนก็มีนะ ไม่ใส่หัวไม่ใส่ตัวแต่ใส่เฉพาะแขนเอาไว้ยิงแล้วก็เอาไว้ใช้ดาบตรงข้อศอก ซึ่งสามารถเลือกใส่ตามชิ้นส่วนที่ถนัดได้ แต่ถ้าจะเอาไว้เท่ต้องใส่ทั้งตัวแหละ นี่ก็คือ Hardsuit ชุดโคตรเท่โคตรโกงโคตรอันตราย แม้ว่าคุโรโนะแม่งจะไม่เคยใส่ แต่แม่งเทพอยู่แล้วครับไอคุโรโนะอะแต่ชุดนี้แม่งอยากเห็นคุโรโนะใส่ชุดนี้มากเลยว่ามันจะเทพแค่ไหน แต่แม่งไม่เคยเห็นไง